ลำต้นเขาก็สิใหญ่อยู่ประมาณ2คนโอบแล้วครับ หน่วยต่ำๆครับนี่ หน่วยต่ำๆ นี่สุกกินได้แล้วครับ เนื้อหวานแล้วครับ หวาน ขึ้นถึงเม็ดเลยครับ
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ ยายหมานพิศกแฟมิลี่ครับมื้อนี้สิพามากินบักแงวครับ บักแงวหวานครับ บักแงวหวาน บ้านอมแก้วครับบ้านอมแก้วหมู่3ครับตำบลศรีสุขอำเภอศรีนรงค์ครับ บักแงวเพิ่น หน่วยดกครับหน่วยดก บักหมากแงวหรือภาษาไทยกลางเพิ่นเอิ้น คอแลนครับ หมากไม้ตามฤดูกาลครับ ไทยอีสานเอิ้นหมากแงว หมากแงวหรือคอแลนครับภาษาไทยกลาง เขาสิสุกบ่สม่ำเสมอครับ บางงาก็สิสุกแห้งบางงาก็กำลังเหลืองอย่างเช่นงานี่ครับ งานี่กำลังเหลืองครับ บักแงวหวานด้วยครับนี่หวาน เนื้อหนาครับ หน่วยใหญ่ครับ เนื้อหนาหน่วยใหญ่ หมากแงว ผลไม้ตามฤดูครับ บ่แม่นเมษาเขาก็บ่สุกดอกครับ เขาสิหน่วยตามฤดูกาลนะครับ ดกคักเลยครับต้นนี้ หน่วยต่ำๆครับนี่ หน่วยต่ำๆ หน่วยดกคัก เนี่ยครับ ดกอีหลีครับ เนี่ย จากพื้นดิน บ่ถึงศอกนะครับนี่ หน่วยต่ำครับนี่หน่วย จับได้เลยครับนี่หน่วยต่ำๆครับ หน่วยดกครับ นี่สุกกินได้ละครับ เนื้อหวานละครับ หวาน ขึ้นถึงเม็ดเลยครับ เนี่ยครับ
Okay. Yeah.
เนื้อหนาครับเนื้อหนา เนื้อหลายครับบักแงวตัวนี้ครับ เนื้อหลาย นี่ครับ ที่พาเบิ่งส่วนลำต้นเขาครับ
Okay.
ลำต้นเขาก็สิใหญ่อยู่ประมาณ2 คนโอบแล้วครับ เป็น ต้นบักแงวเก่าแก่ครับ อายุก็ประมาณ รวม50 ปีแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ มื้อนี้ มาถ่ายค่ำเนี่ยครับแดดลมลมตกครับ ครับสำหรับมื้อนี้ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ เนี่ยครับเก็บลงมาแล้วครับนี่
Okay.
ขนาดสุกบ่ทันแห้งนะครับนี่ แต่ก็หวาน กินได้แล้วครับ สุกแล้วกำลังพอดี กำลังตึงเลยล่ะครับ แซ่บหลายหวาน คอแลน หรือหมากแงวครับ
Wow.